แคมเปญแยกแลกเทิร์นปี สอง กับ จี ซี ยู Turn และ พี ที ที Station ค่ะ ชวนทุกท่านแยกขวดพลาสติก และแลกรับรางวัลได้นะคะ มูลค่ามากกว่า หกแสน บาทเลย เชื่อหรือไม่แค่คุณเปลี่ยนการทิ้งโลกใบนี้จะดีขึ้นได้ ทิ้งขวดพลาสติกให้ถูกที่ กลับมาอีกครั้งกับ จี ซี ยู Turn และ พี ที ที Station ชวนแยกขวดพลาสติก แยกแลกเทิร์นปี สอง เริ่มแล้วตั้งแต่วันนี้จนถึง ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมนี้ เฉพาะวันเสาร์และวันอาทิตย์เท่านั้น ที่ พี ที ที Station หก สาขา วิภาวดีรังสิต หกสิบสอง สาขาวิภาวดีกรมทหารราบที่ หนึ่ง สาขาแยกประชาอุทิศลาดพร้าว สาขาบางนาขาออก สาขาสุขสวัสดิ์ขาออก และสาขาหนองแขม ใกล้ที่ไหนไปแลกรับรางวัลกัน ปีนี้นอกจากรับขวดพลาสติกใส PET แล้ว ยังรับขวดพลาสติกใช้แล้วแบบขุ่น HDPE ด้วย ซึ่งขวดหรือบรรจุภัณฑ์ที่มีลักษณะขุ่น ผิวไม่มันเงา ให้สังเกตที่ขวดหรือบรรจุภัณฑ์จะมีสัญลักษณ์ HDPE หรือสัญลักษณ์เลขสอง ขวดขุ่น HDPE ส่วนใหญ่มักพบได้ในรูปแบบขวดนม ขวดนมเปรี้ยว ขวดแชมพู ขวดครีม ขวดน้ำยาปรับผ้านุ่ม อย่าลืมแยกขวดกันนะคะ ส่วนขวดพลาสติก PET หรือขวดพลาสติกใสๆต้องมองทะลุได้ เช่น ขวดน้ำเปล่า ขวดน้ำอัดลมที่มีสัญลักษณ์รีไซเคิลหมายเลขหนึ่ง เป็นพลาสติกที่รีไซเคิลได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แคมเปญแยกแลกเทิร์นปี สอง เป็นความตั้งใจของ จี ซี ยู Turn แพลตฟอร์มบริหารจัดการพลาสติกใช้แล้วแบบครบวงจร ร่วมกับ พี ที ที Station ชวนคน Gen S คน Gen ใหม่หัวใจยั่งยืน ร่วมกันคัดแยกพลาสติกใช้แล้วอย่างถูกวิธี ปีที่ผ่านมาแยกแลกเทิร์นทำให้ทุกคนได้เห็นความสำคัญการแยกทิ้งขยะพลาสติกถูกวิธี พลาสติกใช้แล้ว สามารถหมุนเวียนกลับมารีไซเคิลและอัพไซเคิล เทิร์นชีวิตใหม่กลับมาสร้างประโยชน์ได้มากมาย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สามารถรวบรวมขวดพลาสติกใช้แล้วที่ทุกคนตั้งใจแยกและนำมาทิ้งได้มากกว่า สองแสนสี่หมื่นสองพัน ขวด เทียบเท่าการลดก๊าซเรือนกระจกมากกว่า สี่พันสองร้อย ตันคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่า ทำให้ปีนี้แยกแลกเทิร์นกลับมาอีกครั้งกับแยกแลกเทิร์นปี สอง อย่าลืมนะคะ พวกเราชาว Gen S คน Gen ใหม่หัวใจยั่งยืนร่วมเป็นก้าวเล็กๆ ที่ช่วยดูแลสิ่งแวดล้อม แยกทิ้งลงถัง แยกแลกยิ้ม ที่ติดตั้งใน พี ที ที Station และจุดทิ้งพลาสติกกับ จี ซี ทุกขวดมีมูลค่าสะสมแล้วแลกรับของรางวัลต่างๆจำนวนมาก รวมมูลค่ากว่า หกแสน บาท ติดตามตารางกิจกรรมผ่าน Facebook U-Turn และ พี ที ที Station ได้ตลอดตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมนี้